สวัสดีครับผมสวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับผมปองปายสุภูสุคนนะครับผม แฟดออกปะออกนะครับผม กะ พามาเบิ่งลูกปูอีกแล้วนะครับผมกะบ่รู้จะรีวิวอิหยังนะครับกะ พามาเบิ่งลูกปูนะครับ พอดีผมถ่ายน้ำนะครับ ผมถ่ายน้ำก็เลยสิพามาเบิ่ง ลูกปูอีกนะครับผม ช่วง6 โมงแลงนะครับ ยุงก็หลายนะครับผม นี่นะครับ ดูกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ เอาสาหร่ายหางกระรอกลงไปให้กินนะครับ กินเรียบเลยนะครับผม ก็ขออภัยในความกล่องสั้นนะครับ พอดีผมจับกล่องมือเดียวนะครับมืออีกมือหนึ่ง ไปจับไอ้ฝาอ่างนะครับผม จะหัวทิ่มนะครับ <laughs> นี่นะครับผม เปรียบเทียบจากคลิปที่แล้วได้นะครับ คลิปล่าสุดของผมนะครับ อันนี้ลอกคราบนะครับผม นี่คุณผู้ชมเบิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นลอกคราบนะครับ นี่ลอกคราบ ลอกคราบบ่ลอกคราบเบิ่งยังไงนะครับ สังเกตเบิ่งมันจะนิ่มๆแล้วก็หลังมันเปิดได้นะครับ ก็คือเขาถอดโตเขาออกนะครับ เหลือไว้แต่เปลือกนิ่มๆนะครับ เราจะเปิดสังกะสีออกนะครับ ถึงเพียบเลยนะครับ ใต้สังกะสีเพียบเลยนะครับ แม่เดียวนะครับผม ที่ไข่มานี่ นี่นะครับ วันนี้วันที่ผมขออนุญาตเบิ่งวันที่นะครับ วันนี้วันที่ 26 นะครับผมมิถุนา อันนี้ก็ที่เป็น ตัวที่ออกมาจากการถ่ายน้ำนะครับ เต็มเลยนะครับผมถ่ายน้ำออกมา เดี๋ยวผมจะเอาน้ำออกแล้วก็ มาเบิ่งนี่นะครับนี่นะครับ หูถ่ายน้ำนะครับ ผมก็จะเปิดน้ำออกเลยนะครับแล้วก็ เอาจะร่อนน้ำมันนะครับผม เอาจะร่อนน้ำมันมาปิด หัวไว้นะครับ เนี่ย แล้วก็เปิดลงมาเลยนะครับบ่ต้องยานเขานี้นะครับเขาปีนออกมาได้นะครับ ก็จะมาติดอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมาเทน้ำออกนะครับ เนี่ย นะครับผม หลายแห้งนะครับขนาดแม่เดียวนะครับยังขนาดนี้นะครับ นี่ไข่แม่เดียวนะครับนี่ นะครับคุณผู้ชมมึง อันนี้ขนาดส่วนที่ ว่าท้ายน้ำนะครับผม ขออนุญาตเซตกล่องนะครับผม ครับ อันนี้เป็นส่วนที่ถ่ายน้ำนะครับ ออกมา นี่ครับผม นี่ผมกะ จะเอาใส่ขึ้นนะครับแล้วก็เปิดน้ำใส่แล้วก็ไปหา พวกผักตบชวามาใส่นะครับผม นี่ครับผม นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ออกมานะครับ ส่วนหลายก็จะอยู่ในอ่างนะครับ เปิดเบิ้งแม่เพิ่นนะครับ เบิ้ง นี่นะครับผม แม่ก็ยังอยู่นะครับบ่ทันได้ย้ายไปไสนะครับ นี่เป็นแม่พันธุ์นะครับที่ คลอดลูกนะครับ นี่นะครับ อ่างนี้ผมกะเลี้ยงอันนี้ไว้นะครับอ่างข้างๆกัน ผมมีบ่อแค่2บ่อนะครับ นี่บ่อที่สองผมก็ เลี้ยงอันนี้ไว้นะครับนี่ อันนี้ก็แค่แช่ใส่น้ำไว้นะครับมันจะแพร่เองนะครับ เวลามันแพร่ เราก็เอาไปให้ลูกปูกินนะครับ เอาไปใส่ให้เขาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่ในนี้ผมก็จะพัก สาลายหางกระรอกไว้นำนะครับ นี่นะครับข้างล่างสาลายหางกระรอกนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นสาลายหางกระรอกนะครับที่ผมเอามาพักไว้นะครับ อันนี้มันเลี้ยงง่ายนะครับนี่ เอามาตัก เอามาซ้ำนี้นะครับเอามาแช่ไว้อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ ก็จะแพร่ออกประมาณนี้นะครับ แต่ของผมหลายอยู่นะครับพอดี ผมใส่อ่าง บ่อกบไว้นำนะครับ จะเป็นควายนะครับผม3 ตัว นี่นะครับ บ่อนี้ก็ ถ้าคนติดตามผมก็จะรู้นะครับก็จะได้เห็นคลิปตอนเฮ็ด บ่อดินนะครับ อันนี้อ่างมันหัวนะครับผมนี่ กรอบพร้อมนะครับ ผมฉาบบ่ค่อยดีปานใดนะครับ แต่พามาเบิ่งนะครับว่า นี่นะครับเอาตัวนี้ก็ได้ ตึบ นี่นะครับผมกบ เลี้ยงกบนะครับ บ่อนี้จะเป็นกบนะครับผมลงไป200 ตัวนะครับ นี่ลงไว้200 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวที่ใหญ่ที่สุดให้เบิ่ง นี่นะครับผมคุณผู้ชม ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ขนาดเท่านี้นะครับ นะครับผม ก็เอากบมาลงนะครับ200 ตัวนะครับ เฮ็ดแบบผสมผสานนะครับ ลงมา100 ตัวนะครับ ถามว่าไปใส่เบิดนะครับ นี่นะครับผม100 ตัวไปไหนหมด เขามาอยู่ในหูนะครับผม หูอิฐบล็อกนะครับผม ลงไปอ้อมเลยนะครับหูอิฐบล็อก มีเกือบทุกรูนะครับผม นะครับ มีเกือบทุกรูนะครับ เป็นที่ค้านะครับ โอเคนะครับผม หมด จะหมดนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมนะครับผมไปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับรับชมคลิปจนจบนะครับ อีก2 อาทิตย์นะครับก็ สิมาทายนะครับ การเจริญเติบโตของเขานะครับ ให้เบิ่งนะครับผม เดี๋ยวหัว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมนะครับผมขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับผม